นี่คือเป็นคึมๆมาแถวน้องบัดนี้ พงพางสนังพงโอ้ยข้าอย่างโอ้นั่นโอ้บอยซอยซอยอาดซอย
อุ้ย อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่น้อง
ซอยงามพร้อมเด้
อุ้ยมามามา
บอบอมันค่าอย่างว่างัน
จัก
ซอยสวยมากเลยอ่ะพี่น้องโดดออกสี่ห้าโตเอาวิ่งเวียงขึ้นมาทั้งพี่จะน้อย ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ยกสะดุ้งอีกแล้วครับ แต่ว่าไม้นี่บ่ได้มาโดนนะเด้พี่น้อง ซีเถาพี่น้อง ไม้ซีเถาอุปกรณ์เอามากับ สองเส้นเคิงกับขาสะดุ้งเก้าศอกพี่น้อง พากันมา ตอนนี้ก็ประมาณหาโมงแต่ว่าแดดแดดเด้ขนาดหาโมงเด้นี่พี่น้อง ทีมงานกำลังใส่ครับ
นะครับ
นี่ครับกลางขาเรียบร้อยแล้วของใส่แนวตากเด้
นี่
โอ้นี่เด้พี่น้อง สองเส้นเก้าศอกแต่ว่าน้ำบ่ทันได้ลงปานใดเลยเด้พี่น้องน้ำขึ้นแน่อยู่เด้ เอาเนาะพี่น้องเดี๋ยวหาหม่องยกดีๆเอาทะลุนไปน้ำกันครับพี่น้อง น้ำขึ้นไหลแห้งแท้ละพี่น้อง อยู่ปะ พ่อไหวอยู่ดอกเนาะ
แม่นอยู่บ่ คือแห้ง
เอาไว้ใส่นี่ของ เดี๋ยวลองมึงจะบาดกันพี่น้อง
เอามา มาโลด น้ำไหลแห้งครับ
น้ำมันคือเป็นเอื่อยๆแต่ว่าข้างล่างไหลแห้งครับบ่
อืม
ที่ยกท่านป่าบ่ล่ะ มองนี้มันบ่ผาดอันปากกาเด้พี่น้องแต่เก่าวะ นี่คือเป็นคึมๆมาแถวน้องบัดนี้ พงพางสนังพงโอ้ยข้าอย่างโอ้นั่นโอ้บอยซอยซอยอาดซอย
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่น้อง
ซอยงามพร้อมเด้
อุ้ยมามามา
บอบอมันค่าอย่างว่างัน
จัก
ซอยสวยมากเลยอ่ะพี่น้องโดดออกสี่ห้าโตเอาวิ่งเวียงขึ้นมาทั้งพี่จะน้อยอุ้ยพี่น้องคือหมานแท้ บาทแรกเจิมให้ซื้อหรือเปล่าวะ
บ่รู้
ครั้งต่อไปไม่มีอีกเลย แต่เอาเหมือนกันนะ หาแนวขัดของโอ้ยพี่น้องผมลืมเอาแนวขัดของมาก็กดไว้เนี่ยเป็นหยัง อุ้ยบ่ใครปันใด ซอยอยู่พี่น้องแต่ว่าซอยบ่ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวอีกจักบาทหนึงเดี๋ยวผมจะไปหาแนวขัดของ ขัดฟ้าของพี่น้อง มองปลายมันทางนั่นน่ะล่ะมันค่าต่ออีหยังบุนี่มันเลยออกไปบักหลายเลยเมื่อกี้ สวยงามงามพี่น้องเลย มึงได้สิอยู่บ่ มันสิบ่แม่นอยู่บ่มันสิมาอีกบ่ ต้องมีอีกแล้วเนาะอุ้ยบ่อนบุยๆอยู่พุ่น ปลายอีหยังบุนี่
โอ้ย
อยู่บ่
จะฆ่าต่ออีหยังแน่วะ พู้น เฮ้ย
มันบ่อนบุยๆอยู่เด้บ่
ยามไปจั่งใดพี่น้องจั่งสิอยู่
เมื่อกี้เขาขยับปวดหรือเปล่า คนแม่ขยับปลาได้ตื่นบ่ เอาพี่น้องปลาสอยคือตัวงามเถอะปะ คันมีสอยก็ต้องมีตะเพียนใหญ่ รุ่นตะเพียนใหญ่กันเฮา ผู้ใดเดินพุ่นว่าจังได เดี๋ยวแต่ทีมงานเด้
ค่า
ค่าก็ง่าย
หมูแต่ว่าค่า ค่าไปเบิดตัวนี่พี่น้อง ตอนนี้ ยับขึ้นกันเลย น้ำมันแห้ง
พุ่นพุ่นไปเดินพุ่นปะไปเดินพุ่น
ไปทางไหนวะ
ป่ามีอยู่พี่น้องแต่ว่าเอายากยาก
น้ำแห้ง
อืมน้ำแห้ง พี่น้องก็สิเห็นว่าน้ำนิ่งๆมันบ่แม่นเด้พี่น้อง <laughs> ไหลแห้งเถอะเด้ เห็นนิ่งๆจังสิไหลแห้งเถอะเด้พี่น้อง
ไปทางไหนเนาะบัด
เออเดี๋ยวไปลองเบิ่งกันเด้อพี่น้องแล้วสิอันนี้อีกบาทนึงได้พากันยับกันย้ายกันเด้อบัดนี้
อุ้ย
มันแม่ปลาอีหยังบ่อนอยู่ยำๆอยู่นะ
ป้าบ้า
บ่อนอยู่กลางสะดุ้งพร้อมเด้ อุ้ยปลาหิน นี่บ่นี่โอ้ว ตื่น อุ้ยพี่น้องบ่อยากย้ายก็บ่อยากย้าย จังใดดีพี่น้อง มันสิบ่ได้ดอกปลาหินลากลงมาเลยเอามาสิถือให้ ปลาสอย เอาจังใดยกต่ออยู่ <laughs> ทีมงานก็อยากได้ปลาสอย เอาอีกบาทนึงเขาก็ย้ายเลย หุ่นปลาบ่อนขึ้นมาพี่น้อง
ตื่นฝนบ่
ฝนอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ตื่นฟ้าห้องก่อน
อืม ไปทางไหนยังสิมีหมองพี่น้อง
นั่นไปหมองเทิง มองเลยอุ้มใหม่ไปหน่อยนึงมันนิ่งก่อนอยู่ดิมันนิ่งๆบัด
บ่นิ่งเด้อ
แต่เดี๋ยว
บ่นิ่งคือกัน
เออไปลองเบิ่งบ่คือเราก็จังย้ายมาทางอื่น
บ่คืนก็ลงไปข้างล่างพี่น้อง คือเราก็ลงไปข้างล่าง ไปไปไป
ยับขึ้นมาทางเทิงพี่น้อง โอ้ยนิ่งกว่าเมื่อกี้อยู่เนาะเป็นจั่งใด มาทางไหนแล้วแต่ทีมงานพี่น้อง
ปวดเพื่อ
เลิกบ่ เป็นตาคาต่อแท้ เลิกเด้นี่พี่น้อง เป็นไง แล้วแต่ทีมงาน ยับกันยับพี่น้องบ่ได้ยากหรอกผม
อืม บ่อยู่น้ำเลย จั่งใดเนาะบัด
อืมค่าหยังบุบัดนี้ ดีซอย ซอยน้อยบ่
อืม
เข้ากันยับน้ำทีมงาน กะไรอีกคือเก่า กะแห้งไปเลยคือเก่าบ่ สิยับลงห้องรูมแล้วบัดนี้เนาะ
เออ บ่ได้คือเก่า ก็แฮ่งคัก บ่ได้
อืมยับไปทางไหนบัดนี้
บ่หม้องนี้ก็ลึก
ทางรูมหุ่นละป่ะสันปะเนาะ
อืม
ยับกันเด้อพี่น้อง ยับมาทางรูมพี่น้อง แต่ว่าก็ไข่อยู่แต่ว่าจมปูนเลยสะดุ้งก็ได้ น้ำบ่ไหลแห้งปานใดไหม
<chuckles>
ปลาแก้ว ปลายสะดุ้งนั่นคือจุ่มจังซั่นปีนเด้หั่นสะดุ้งปีน
อืม อืม
ก็ยังค่าเหอะนี่เนาะ
อืม
อืมเกือบมันจมโป่งเป่งพี่น้องเอ้ย น้ำท่านในลงขังอยู่ตัวนี้
อย่ามันค่าเหอะดินี่
ค่าอยู่บ่
จังมันค่าเหอะนี่ล่ะนั่นเห็นบ่ ค่าเหอะ อืม จะบ่ได้ย้ายไปทางล่างบ่เนาะบัด ย้ายไปอยู่บ่
แล้วแต่
คือว่ากูสิไต่ไปจั่งใด กู้สะดุ้งโลด
ยับมาทางล่างล่ะพี่น้อง เทิงๆน้ำแห้งหลาย แต่ว่าทางล่างก็จักสิมีปลาบ่ เทิงๆน่ะโอเคอยู่ปลาหลายหลาย แต่ว่าน้ำแห้งโพด ก็เลยบ่ทันปลา พุ่งพางพุ่งพางพุ่งพางอยู่เลยพี่น้อง
หมู่สิจ้าครับ <chuckles>
หมู่จ้ากะไทยคือเขาให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศ
นกก็จ๊ะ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 ยำยำ
นี่แหละเสียงมันม่วนหม่องนกแจ๊บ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  มันโซกันนะซุมมื้อนี้มาเอาไปแล้วมาเอาไปแล้ว พงพางพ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 งเรียบร้อยแล้วสองตัวสามตัว
ใส่ดู
จาก เด้ครับของ ว้ายปลานั่นปลาหลังบาก
ปลาหลังขอ
ปลาขาวหลังบากพี่น้องเอ้ยสองตัวสิทิ่มหมดเลยทีมงานบ่เอา ไปชอบ
ชับไปใส่
ไปแท้อยู่บ่
เอา
เอาไม่บอกแต่ภาษา หมูทอดก็อยู่บ่
เอา ก็สินึกว่ามันชีเฒ่ามันสิบกเนาะ เห็นหม้องนี้มันบก ขึ้นไปแล้วมันได้บก โอ้ ใส่ล่ะพี่น้อง ปลาเฮา
ปลาลงว่างไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมว่างมันก็อยู่หม้องชีเฒ่า
กันนั่นละก็อยู่ซี่เฒ่าตัวปลาหลายครับ แต่ว่ามันมีแต่เหือเต็มอยู่เนาะไม่สิยกแนวใด
มันนั่งเอา มันนั่งเอาบ่ได้
ไม่สิยกแนวใดน่ะแหมมีแต่เหือมีแต่ไม้ มีแต่ตอ
ปลาไม่บ้อนเลย ปลาบ่บ่อนบ่แบนเลย
ถึงขนาดได้สูบน้ำใส่เขาเลยเหรอ ฝนบ่มาแล้วก็ได้
เนาะ ฝนมามาเป็นสองอาทิตย์แล้ว ว่าเป็นสามอาทิตย์
น้ำสิท่วมคักเด้นี่ปีนี้ คันมันมามันสิมาแบบ ถล่มทลาย
ให้มันมาแน่ เอาพี่น้อง ที่เทียแล้วดินี่ ท่านได้เห็นปลาอยู่ ได้กระติก
ไปยกออกปากกระแยงปะห้วย
ปลากระแยงกับมีแต่ตัวน้อยบ่ได้มีตัวใหญ่
เอามันกางเงียงออกกระไดอยู่คือออกแต่
บ่มีอะไรเขาก็ไปหาเผาป่ากัน ก็ไปหาเผาปลากันตั่ว
โอ้ยห้าบาทบ่ได้จักตัวพี่น้องเอ้ย มันสิได้บ่ล่ะเพราะว่ามันสองเครื่องได้อยู่นี่พี่น้องพากันยับมาทางเทิงแล้วเด้บัดนี้ เทิงๆนี่ส่วนมากมันสิเป็นปลากระแยง ต้องสองเส้น เฮาพอเอาสองเครื่องมาเอาเอาปลากระแยงใหญ่แล้วกันเนาะ ข้างล่างมันบ่ได้อะไรก็ยันพี่น้องเบื่อ ก็เลยยับมาหม้องเป็นตาได้ ลุ้นกันพี่น้อง
เฮ็ดเป็นตาได้บ่ล่ะ
อืม ได้บ่ได้ก็ต้องลุ้นกันไป ย่านได้ปลากระแยงแต่มันสิขูออกบ่นั่น
ถ้าปลากระแยงมันบ่เห็น
เว้ยขี้กระเตอคือหลาย ปลายังต่ำสะดุ้ง มาแม่อุ้ย ปลาอีหยังอีแปง เห็นอีแปงตัวหนึ่งนั่นอีหลี แปบทั้งแปบทั้งแปง พี่แม่เวียงมาทางผีบ่ได้บ่ ให้เที่ยได้ปลาเสี่ยมไหมพี่น้อง น้ำเหลืองเออเป็นแต่มีปลาเสี่ยมกัน
ยามปลาลงต้องไปยกขึ้นเนาะ
อยู่นี่ก็ได้คือกันเด้ ใช่
บ่จริงบ่นะ
พี่น้องเอ้ยคลิปนี้คือบ่ได้แท้น้อ บ่ค่อยหมานเลยพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ ปลาลงไปคุณปะ หาอีกจักบาท
ลงไปใส่ มันลงบ่ได้สะดุ้ง
แต่งนี่เด้ลงนี่ก็ได้
มันกว้างมันกว้าง ลงไม่ได้
โอ้มันกว้างกว่าห้อง
เออ
ตายแล้วพี่น้อง ว่ามีช็อตเด็ดให้เบิ่งเลย
แต่มีอยู่เด็ดเทียแรก
ปลาสอยสามสี่ตัวนะ
เออแต่มันเสียดายพี่น้อง มันยกบ่ได้
โดดออกบักหลายเลยเนาะ
อืมน้ำมันแห้ง ไปเที่ยวกับไปเอาอยู่หั่น
หืม หืม มาแล้วกลุ่มหนึ่งตัว มันต้องลงกว่านี้จักหน่อยเนาะสีเฒ่าเนาะคือสิหมานเนาะ
แม่น
หมานปลาตะเพียนพุ่นแหล้ว มันปล่อยลงกว่านี้บ่ได้แล้วมันบ่ทันได้ฮอดหน้านั่นมันตอนนี้มันยังหน้าฝนอยู่ ต้องหน้าแล้งพู้นแหล้ว พฤษภาพู้น ปลายพฤษภา อืม พี่น้อง พี่น้องบ่ค่อยได้เลยผมอาจสิถ่ายบ่โดนเด้อครับพี่น้องปลาบ่เข้าบ่มีหม้องไปแล้วเดะ ไปน้ำซีก็ไปมาแล้วไปซีเฒ่าก็ไปมาแล้วอันนี้มาต่อด้วยสันเจ้าปู่สันเจ้าปู่ก็น้ำเหลืองแต่ว่าน้ำบ่ไหล ต้องรอให้น้ำมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อครับเด้อเบิ่งเอาบรรยากาศม่วนๆพี่น้อง <laughs> คลิปนี้บ่ค่อยได้ปลาเบิ่งวิวฟังเสียงนกเสียงกา อย่าว่ากันเด้อพี่น้องผมพามาชมบรรยากาศ สิได้เบิ่งผลงานแหน่บ่บูผลงานก็บ่ค่อยได้ เอาเดี๋ยวลาด้วยผลงานนั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งผลงาน ดึกๆบ่ อืม พี่น้องเอ้ย เอาอีกบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งผลงานเดี๋ยวสิพาลา เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งผลงานว่าได้ปานใดพอหีบบ่บูพี่น้อง ไปปิ้งกินกับตำตำบักหุ่งบ่ซั่นก็ไปให้ยายรองเนาะ สองอย่างนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนทีมงานว่าจั่งใด นั่นก็ให้ยายรอง ยายรองก็ให้แมวพี่น้อง แต่ว่าผมผู้ไทยผมก็รู้สึก คนเบิ่งเนี่ยเนี่ย บ่ได้ปลาอะไรก็เลยตนคนเบิง <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง เอารุ่นบาทสุดท้าย เดี๋ยวพาเบิ่งผลงานกันครับ ปลาคอใหญ่โพงพางโพงพางโพงพางเลยเนาะเป็นไงฮะ บ่มีดอกสิ
มันบ่พ้นไส้เขาเจ้าขึ้นมา
อีหลีเหรอพี่น้องอ่าโอเคอ่ะเอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันเลยครับ ครับพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ น้ำมันลงแล้วก็ไปซีเถาเราก็แบบ ซีเถานี่ยังบ่ลงปานใดแม่พี่น้องก็เลยพากันไปซีเถา ก็บ่ค่อยได้แต่ว่าได้อยู่ดอกแต่ว่าเว้าถึงซีเถามันได้อยู่แต่ว่าถึงว่าอุบมองมองยกมันยากสิแม่พี่น้อง แบบว่า น้ำมันก็แห้งติดเหือติดหยัง ก็ยับให้พี่น้องไปสู่หม่องกันละ ปลายัง
เอาเอาเอา
<laughs> เอากำลังสิละ เอาโอเคพี่น้องได้ไปเสี่ยมหน่อย โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเดี๋ยวพาวงผลงานน้ำกันเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ท่านอื่นผมไปเอาปลาเสี่ยมในปลาเสี่ยมมาตัวนึง พี่น้องล่าสุดเลย อืมสวยๆเลยพี่น้อง นี่ครับผลงาน ได้วังเหียบนึงนี่แหละพี่น้อง ครับปลาเสี่ยมโอเคครับ <laughs> โอเคพี่น้องเอาพอกันคลิปต่อไปครับ